สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 25 พฤษภาคมอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มาดูเรื่องราวคดีพลิกนะฮะเมสันเมาท์เลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฉยเลยนะฮะลือคูดุสนะครับเป็นเป้ารองแล้วก็แจงข่าวร็อบโบ้กับเรอัลมาดริดเนี่ยวงในออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ Suzuki นะครับ You Drink Don't Drive นะครับร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนความห่วงใยเพื่อสร้างสังคมไทยภายใต้โครงการดีๆนะครับ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการสัมผัสรถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid นะครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอที่พิเศษนะครับที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือสอบถามได้ที่เว็บไซต์ suzuki.co.th นะครับ แล้วก็รวมไปถึง Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครมีหลายสาขาต่างจังหวัดมี 3 สาขาด้วยเช่นกันสามารถโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยนะครับ เริ่มต้นวันนี้ฮะมาดูผลการแข่งขันนะครับไบรตันเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้นะมันมีผลต่อลิเวอร์พูลเล็กๆตรงไหนรู้ไหม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือผลออกมาครับไบรตันเล่นในบ้านนัดสุดท้ายของเขานะเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-1 นะครับ ทำให้ ด้วยสกอร์ที่ออกมาแบบนี้นะฮะ ไบรตันเก็บได้1แต้มก็จะมีเพิ่มเป็น62คะแนน ในขณะที่ลิเวอร์พูลมีอยู่66แล้วก็ตอนนี้แข่ง37นัดเท่ากันแล้วนั่นแปลว่าต่อให้นัดสุดท้ายลิเวอร์พูลแพ้ และต่อให้ไบรตันชนะนัดสุดท้าย อีกนัดหนึ่งไบรตันก็จะแซงลิเวอร์พูลไม่ได้ คือไบรตันเนี่ยเขาก็จะการันตีแล้วล่ะว่าเขาจบอันดับ6 100% เลย ส่วนลิเวอร์พูลเราเนี่ยการันตีเลยว่าจบอันดับ5 99.9% 0.1% คือต้องไปลุ้นให้แมนยูแพ้รวด2นัดซึ่ง ค่ำคืนนี้นะฮะยังมีดวงดาวเจิดจ้านี้ทำไมผมต้องเล่นมุกซ้ำนะฮะ แมนยูไนเต็ด จะเปิดบ้านเจอกับเชลซี คือ 0.1% นั้นจะจบลงภายในค่ำคืนนี้ถ้าเกิดแมนยูไนเต็ดเก็บได้1แต้ม เป็นอย่างน้อย แต่ถ้าแมนยูจับพลัดจับผลูแพ้เชลซีขึ้นมา 0.1% นั้นจะยังไปลุ้นต่อในนัดสุดท้ายที่แมนยูเจอกับฟูแล่ม เล่นในบ้านต่อ2นัด นะก็เอาเป็นว่าเราอ่ะไม่พลาดอันดับ5แน่ๆเราไม่ล่วงไปอันดับ6ด้วย เอาละครับตอนนี้สถานการณ์มันเป็นเช่นนี้ดังนั้นคืนนี้เราต้องเชียร์เชลซีแบบสุดตัวลุ้นไอ้ 0.1% นั้นให้มันยังคงมีต่อไปจนถึงนัดสุดท้าย วันอาทิตย์นี้ นะโอเคประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เก็บตกสีสันจากเกมไบรตันกับแมนซิตี้คือ อย่างที่บอกมันเป็นเกมในบ้านนัดสุดท้ายของไบรตัน และ มันก็อาจจะเป็นเกมสุดท้ายของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ด้วยก็มีภาพที่จับได้เลยเห็นเลยว่าแม็กอลิสเตอร์มีน้ำตาคลอเบ้า มีเดินไป หาแฟนบอลไปขอบคุณแฟนบอลเหมือน คือลักษณะ ท่าทาง อะไรอากัปกิริยาเหล่านี้มันเป็นการบอกได้เลยว่าตัวนักเตะ นะฮะน่าจะ ทำใจไปแล้วว่าเขาก็จะย้ายอ่ะคือเขาเหมือนว่าเขาก็ผูกพันกับแฟนไบรตันประมาณนึงเหมือนกันแต่เนี่ยมันถึงเวลาที่เขาจะต้องย้าย ทีนี้ แน่นอนครับมีแฟนบอลนะฮะโอ้โหแคปภาพกันมากันเต็มเลยว่า ระวังนะเป๊ปจะไปฉกนะเป๊ปจะมาฉกระวังนะ มากอดเนี่ย ผมก็อยากจะชี้แจงให้เพื่อนๆได้รับฟัง อย่างนี้นะฮะว่าไอ้การกอดเนี่ยอย่าไปคิดอะไรเยอะกับการกอดเพราะถ้าคิดอะไรเยอะกับการกอด กุนซือทุกคนเวลาจบแมตช์ก็มักจะเดินไปแบบกอดผู้เล่นฝั่งตัวเองแล้วก็กอดผู้เล่นฝั่งตรงข้ามคนที่เก่งๆเป็นการกอดเพื่อให้เกียรติเป็นการกอดเพื่อแสดงความชื่นชมแต่มันไม่ได้แปลว่ากอดทุกคนแล้วจะได้ทุกคนหรือกอดทุกคนแล้วกูจะซื้อทุกคน ยกตัวอย่าง คล็อปกอดกับซอนนึงมินยิ้มแย้มขนาดนี้ ถ้าทฤษฎีนั้นเป็นถ้าทฤษฎีที่ว่ากอดแล้วต้องได้ตัวตั้งแต่คนนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลก็คงได้ซอนนึงมินไปแล้วหรือดูคล็อปแม่งกอดทุกคน กอดเคนกอดเดอบรอยน์กอดเมสซี่กอดเอ็มบัปเป้เราจำกันได้ไหมถ้าเราคิดตรรกะง่ายแค่นั้น นักเตะทุกคนต้องมาลิเวอร์พูลหมดแล้ว นะดังนั้นอย่าเพิ่งไปแตกตื่น แล้วจำได้ไหมผมเพิ่งรายงานไปเมื่อวัน2วันนี้เองจากฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่า แมนซิตี้ไม่ได้ร่วมวงล่าในดีลนี้ ยังไม่ได้มาเริ่มคุยไม่ได้มาอะไรทั้งนั้นทีมเดียวที่คุยจน จะตกลงสัญญากับนักเตะได้เนี่ย มีเพียงแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวคือดีลนี้เราแบบมาแบบโดดๆเลยฮะเราต้องการปิดดีลให้เร็วที่สุดนี่ผมก็พยายามอธิบายสถานการณ์ให้เข้าใจตรงกันประมาณนี้ และก็ล่าสุดโรมาโน่ไปสัมภาษณ์ในรายการ Here We Go Podcast ของเขานะครับก็จะมี podcast ของเขาด้วย เขาก็ยัง confirm ว่า ไอ้ข่าวที่เคยมีก่อนหน้านี้ว่าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จะต้องการย้ายไป ทีมที่ต้องเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นเนี่ยโรมาโน่บอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงนักเตะไม่ได้ request ว่าจะต้องไปเล่นทีมที่เล่นแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นดังนั้นลิเวอร์พูลตอบโจทย์เห็นไหม แล้วก็ใกล้แล้วนะโรมาโน่เมื่อวานพูดใน YouTube บอก 90% แต่วันนี้พูดในพอดแคสต์บอก 80% อ่ะมันก็ 80-90% ที่สัญญาส่วนตัวกับนักเตะลิเวอร์พูลใกล้จะตกลงกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เหลือเพียงแค่สัญญาเล็กน้อย แล้วก็ให้ดูท่อนนี้ดีกว่า We will be ready for here we go เราทุกคนรอเลยรอเตรียมพร้อมสำหรับ here we go ได้เลยดีลนี้คือเหมือนโรมาโน่บอกว่ามันเป็นไป มันเอียงมาทางลิเวอร์พูลแบบ มากๆมันไม่มีทีมอื่นเข้ามาแย่งเลยตอนนี้นะ ครับทีนี้ ก็คือเอาง่ายลิเวอร์พูลเราแม่งชัดเจนกับอลิสเตอร์ที่สุดแล้ว ทีนี้ครับหลายคนถามเข้ามาว่าแล้วตลาด เปิดเมื่อไหร่ปิดเมื่อไหร่ ผมใช้คำนี้นะแล้วพยายามเข้าใจให้ตรงกัน พรีเมียร์ลีกประกาศแล้วครับว่า ตลาดเนี่ยจะเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ14มิถุนายนประมาณกลางเดือนหน้าเนี่ย14มิถุนายนไปปิดอีกทีนึง1กันยายน นี่คือทางการ แต่เพื่อนๆสังเกตไหมไอ้คำว่าทางการเนี่ย ความหมายมันก็คือการลงทะเบียนนั่นเองลงทะเบียนอย่างเป็นทางการแต่สังเกตไหมมันจะมีหลายทีมที่ก็เซ็น เดี๋ยวดูนะต้นมิถุนาก็เซ็นกันแล้วอ่ะแบบยังไม่ถึง14ก็เซ็นกันแล้วคือมันเซ็นกันก่อนได้ครับต้องแยกจากกันสมมุติ กลับมาผมขอกลับไปที่อลิสเตอร์สักนิดนึงให้เห็นภาพ สมมุติว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ย เซ็นกับลิเวอร์พูลเนี่ย เซ็นสัญญากันได้เลยนะ เบื้องหลังคุณคือคุณก็เป็น กระดาษเนี่ยแล้วก็เป็นสัญญาเนี่ยเซ็นกันเลยจึ๊กๆๆสมมติลิเวอร์พูลเซ็นวันที่4อ่ะเซ็นวันที่4มิถุนายน แต่ไอ้คำว่าเซ็นตลาดเปิดอย่างเป็นทางการคือ14ใช่ไหมลิเวอร์พูลก็จะยื่นเอกสารนั้นไปลงทะเบียนที่พรีเมียร์ลีกได้เนี่ยคือวันที่14แต่นั่นแปลว่า ยังไงก็ตามอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ถ้าเซ็นก่อนก็คือเป็นนักเตะลิเวอร์พูลอยู่แล้วแค่รอลงทะเบียนกับทางพรีเมียร์ลีกวันที่14ง่ายมากครับเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ไม่ซับซ้อนอะไรเลยนะฮะ มากันที่เรื่องราวของเมสันเมาท์อันนี้เป็นคดีที่พลิกนะ พลิก2ตลบ วันก่อนนะผมก็รายงานไปทีนึงแล้วว่า อาร์เซนอลเองก็แบบพยายามผลักดันดีลนี้นะอาร์เซนอลก็สนใจมากๆลิเวอร์พูลเราก็สนใจเมาท์อยู่แล้ว แต่ทีมที่มาแรงแซงทางโค้งกลับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยคนที่รายงานคนแรกคนที่สกิดติ่งอันนี้อันแรกครับก็คือซามี่บ็อกเวล ซามี่บ็อกเวลเนี่ยเป็นหัวหน้าข่าวนักฟุตบอลหัวหน้าข่าวฟุตบอลของ Daily Mail ครับก็มีความน่าเชื่อถือสูงประมาณหนึ่ง เขาก็บอกครับว่าแมนยูไนเต็ดได้มีการยื่นข้อเสนอ55ล้านปอนด์เพื่อซื้อเมสันเมาท์แล้วยื่นไปให้กับเชลซีแต่55ล้านปอนด์นั้นยังต่ำกว่าความต้องการของเชลซีเยอะมากๆแต่ยังสามารถเจรจากันได้เนี่ย but room for negotiation นะครับก็ยังมีพื้นที่ให้ต้องไปเจรจากันได้นะ ทีนี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลก็ยังสนใจโปเชติโน่ก็อยากจะให้ ตัวนักเตะอยู่ต่อนี่คือจากที่แซมมี่บ็อกเวลเขารายงานผมสรุปประมาณนี้ ทีนี้ครับ บ็อกเวลอาจจะไม่ได้ทำให้ทุกคนตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่คนที่ตามมาเหล่านี้ทำให้เราตื่นเต้นได้แน่ เดวิดออนสตีนนักข่าว tier หนึ่ง ยืนหนึ่งเลยฮะคนนี้ทุกคนรู้กันดีถึงเดวิดออนสตีนถึงความแม่นยำของเขา เขาบอกว่าเมสันเมาท์เนี่ย นะครับ leaning toward เลยนะ เอ็นเอียงอะอารมณ์ประมาณว่าเอ็นเอียงใจแบบใจชอบใจชื่นชอบปลื้มไปทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับถ้าเกิดว่าไม่สามารถต่อสัญญากับเชลซีได้ มันเป็นไปแบบนั้นเลยฮะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะโดยเดวิดออนสตีนบอกว่าเมาท์ก็คือแบบมีความต้องการในบรรดาทีมที่สนใจเขาเนี่ยเมาท์ใจเลือกไปทางแมนยูไนเต็ด และ เดี๋ยวระหว่าง2สโมสรก็คือแมนยูกับเชลซีเนี่ย เดี๋ยวจะมีการมาพูดคุย กันแน่ๆในช่วงเวลาที่เหมาะสมอีกทีหนึ่ง ในเวลานี้ทีมอื่นๆก็มีสนใจเช่นอาร์เซนอลซึ่งออนสตินก็รายงานเองว่าอาร์เซนอลก็สนใจลิเวอร์พูลก็สนใจ เพียงแต่ว่า ทีมเหล่านี้อาร์เซนอลลิเวอร์พูลตอนนี้ต่างรู้แล้วว่าใจของเมาท์ เอ็นเอียงไปทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่า เอาง่ายๆตอนนี้ทีมงานลิเวอร์พูลรู้แล้ว ว่าใจนักเตะเอ็นเอียงไปทางแมนยู สถานการณ์ตอนนี้นะฮะต้องรอด้วยว่าสัญญาใหม่กับเชลซีมันจะไปทางไหนแต่ทางออกตอนนี้ยากมาก โอกาสต่อสัญญากับเชลซีน้อยมาก ขณะที่ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับก็ อัพคลิปใน YouTube เหมือนกันพูดถึงเรื่องเมสันเมาท์ไว้อย่างน่าสนใจมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆโดยโรมาโน่บอกว่ากระแสตอนนี้ ที่ข่าวรายงานเนี่ยหนักไปทางแมนยูจริงๆซึ่งจากข้อมูลที่เขาไปสอบถามมาแมนยูสนใจจริงๆ แต่โอกาสโรมาโน่บอกว่ามันยังกว้างอยู่นะมันยังไม่ได้ชัวร์ว่าแมนยูจะได้แน่นอน 100% โอกาสมันยังเปิดกว้างสำหรับลิเวอร์พูลโอกาสยังเปิดกว้างสำหรับอาร์เซนอลที่สนใจตัวนักเตะด้วย ปัญหาคือปัญหาอย่างเดียวเลย ตอนนี้ทุกทีมเจอปัญหาแมนยูก็เจอปัญหาคือเชลซีแม่งตั้งค่าตัวเมสันเมาท์ไว้ที่80 ล้านปอนด์ ขอไม่ต่ำกว่า80 ล้านปอนด์นี่คือปัญหาหนักครับที่แบบ นะดังนั้นแปลว่าดีลนี้ไม่จบง่ายๆโรมาโน่บอกใครหวังว่าดีลนี้จะจบเร็วไม่เร็วเพราะคุณต้องเข้าไปคุยกับเชลซี สมมติลิเวอร์พูลเชลซีแมนยูก็ตามแมนยูเป็นเต็งอ่ะตอนนี้ ต้องเข้าไปคุยกับเชลซีแล้วเชลซีตั้งไว้80อ่ะคุณจะต่อจาก80ลงมาเหลือเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะ โอ้โหเพราะเชลซีก็อยากจะล้างเมาส์เต็มที่เหมือนกันแต่ทีเนี้ยถ้าถามผมนะ ถ้า80ไม่เอาอ่ะ70ผมก็ไม่เอา สำหรับผมเมาส์ราคาเดียวที่ซื้อได้คือ50สำหรับนักเตะที่เหลือสัญญาปีเดียวแล้วปีที่แล้วแทบไม่ได้เล่นเลยคุณจะมาขาย80บ้าหรือเปล่า นะ แต่เข้าใจได้ว่าเชลซีเขาก็ต้องโก่งราคาตั้งไว้ก่อนเหมือน ผมจะขายอะไรบางอย่างผมต้องตั้งสูงไว้ก่อนเพื่อให้คนมาต่ออยู่แล้วอะแต่ถ้าผมไปตั้งถูกๆคนมันก็จะต่อลงไปอีกนึกภาพออกไหมดังนั้นตั้งสูงไว้ก่อนแล้วมาคุยกันดีกว่าอารมณ์แบบนั้น ให้เข้าใจสถานการณ์ตรงนี้พร้อมกันจอสครับ Twitter เจ้าหนึ่งที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วเลยที่เขา นำข่าวลิเวอร์พูลมารายงานเขาก็วิเคราะห์ให้ฟังอยู่เรื่องหนึ่งว่า จากตอนนี้นี่นะเขาจะรอดูภายใน24ชั่วโมงนี้ว่าจะมีนักข่าวสายหงส์แดง รายงานถึงเมสันเมาท์บ้างไหมว่าพร้อมจะสู้ดีลนี้ไหมถ้าไม่รายงานเนี่ยเขาจะรู้สึกโกรธมากที่แบบทำไม ไม่เข้าไปสู้ให้มากกว่านี้ ทำไมต้องปล่อยให้นักเตะแบบชื่นชอบย้ายมาหาเราก่อนแล้วค่อยไปคุยอันนี้คือมุมมองของจอส แต่ว่า เอาละครับมันยังเปิดกว้างนะผมว่าดีลนี้มันยังเปิดกว้างแต่ต้องยอมรับว่าตอนนี้แมนยูแซงเลยฮะ แซงลิเวอร์พูลแซงอาร์เซนอลขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งสำหรับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้ โมฮัมเหม็ดคูดูสนะครับเป็นข่าวกับเราตั้งแต่ช่วงบอลโลกนะอยู่ทีมชาติกาหน้าคนนี้แล้วก็อยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ล่าสุดมีรายงานจากสื่ออย่าง Transfer Football Transfers นะครับโดย แจ็คทาวบอตนะฮะ นักข่าว tier 2ก็ต้องฟังนักกรองเหมือนกันแต่เขาบอกว่าลิเวอร์พูลก็รู้เหมือนกันว่าโอกาสในการได้ตัวเมาท์มันก็ไม่ได้ว่าชัวร์มันมีหลายทีมสนใจซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นลิเวอร์พูลมีตัวเลือกรองหนึ่งในคนที่เป็นตัวเลือกรองลงมา ที่แจ็คทาวบอตฟุตบอลทรานเฟอร์เสนอมาเขาบอกว่าคือคนนี้ โมฮัมเหม็ดคูดูสนะครับน่าสนใจแล้วราคาแม่งอาจจะถูกกว่าเมาท์ประมาณเกือบครึ่งเมาท์อาจจะ50 60 70แต่คูดูสเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ30และหลายคนและหลายคนชื่นชอบคูดูสด้วยแล้วโดยส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าน่าสนใจเลย นะฮะ และเราก็สนใจคนนี้จริงๆด้วยแหละแต่เพียงแค่ว่ามันจะอยู่ในเป้าหมายอันดับที่เท่าไหร่อันดับต้นๆไหมผมไม่ทราบรอติดตามกันต่อไป เรื่องของโรเมโอราเวียครับมาอัปเดตกันหน่อยนะ สั้นๆคือทางนิวโจนส์นักข่าวสายหงแดงของ go.com นะครับก็อัปเดตในเรื่องนี้นะฮะว่า เนี่ย ตัวมีหลายทีมคือคนนี้มีหลายทีมที่สนใจนะ หลายทีมที่สนใจมากๆนะครับ ผมจะเปิดให้ดูแต่ผมจะเน้นไปที่ลิเวอร์พูลแล้วกันนะ เอาหาไม่เจอซะละเอาเป็นว่าเล่าให้ฟังเลยดีกว่าเนาะจะได้เร็วเพราะว่า ทีแรกจะเปิดภาษาอังกฤษที่ด้วยแต่ว่า มันยาวมากแล้วเดี๋ยวผมหาไม่เจอมันจะเสียเวลาอ่ะทีนี้ คือเขาก็บอกนะครับว่า ทีมงานลิเวอร์พูล ชอบลาเวียมากๆและเชื่อว่าลาเวียเนี่ยจะสามารถถ้าเข้ามานะกองกลางตัวรับคนนี้จะเข้ามาสร้างความแตกต่างได้ ทั้งปัจจุบันคือเข้ามาแล้วก็เป็นขุมกำลังที่ดีได้เลยและ in the future ด้วยในอนาคตก็จะเป็นขุมกำลังที่ดีด้วยเช่นกัน แล้วก็ให้จับตาดูนะสุดท้ายที่เราจะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันในสุดสัปดาห์นี้ไปเยือนบ้านเซาท์แฮมป์ตันเซนต์แมรี่เนี่ย ถ้านักเตะแบบโชว์ผลงานได้ดียิ่งโชว์ผลงานได้ดีเนี่ยมันยิ่งดึงดูดลิเวอร์พูลมากขึ้นไปอีกดังนั้นเป็นการ confirm จากนักข่าวสายหงส์อย่างนิวโจนส์นะครับว่าลาเวียคือหนึ่งในเป้าหมายของลิเวอร์พูลเหมือนกันคนนี้เป็นกองกลางตัวรับ ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ40ล้าน ทีนี้ครับเรื่องราวของร็อบโบ้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat นะครับสวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินพื้น SPC Smart Mat นะครับวัสดุเกรด virgin ปูพื้นที่แข็งแรงทนทานหรูหรามีขนาดที่เหนือกว่าแบรนด์อื่นถึง 6 มิลลิเมตรทนทุกสภาวะกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงมีลายให้เลือกมากมายรับประกันคุณภาพ 15 ปีสนใจไปซื้อได้ที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 0632081188 นะครับ โอเคเรื่องราวของ แอนดี้โรเบิร์ตสันเนี่ย เมื่อวานผมก็รายงานไปติ่งๆแล้วว่า สื่อต้นทางที่รายงานมาจากสเปนก็คือ โตโดฟิชเคสซึ่งเป็นสื่อไม่น่าเชื่อถือแต่ว่าวันนี้มาดูเพิ่มเติมกันหน่อย มี Daily Mail ครับสื่อของอังกฤษรายงานโดยแม็กโกเวนสตีเฟนแม็กโกเวนเป็น สายข่าวสกอตแลนด์ของ Daily Mail อาจจะมีความน่าเชื่อถือประมาณหนึ่งเหมือนกันโดยเขารายงานว่าเรอัลมาดริดเนี่ยวางแอนดี้โรเบิร์ตสันเป็นหนึ่งใน list รายชื่อแบ็กซ้ายที่สนใจที่จะซื้อในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยค่าตัวคาดการอยู่ที่ประมาณ40 ล้าน 40 ล้านปอนด์หรือประมาณ50 ล้านยูโร อ่ะทีนี้ครับมาดู สายข่าวที่เป็นวงในลิเวอร์พูลอย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นเมืองลิเวอร์พูลแล้วก็รายงานโดยนักข่าวสายหงแดงอย่างทีโอสควายนะ เขาก็เขียนคอลัมน์บทความกึ่งข่าวซึ่งมันมีข้อมูลอยู่ในนั้นที่น่าสนใจ นะฮะนี่ฮะ โดยทีโอสควายบอกว่าแม้ว่าจะมีข่าว จากเดลิเมลอ้างมาแบบนี้แต่เขาสอบถามแหล่งข่าววงในไปแล้วนะครับนี่ Club Source นะครับ Club Source ก็คือแหล่งข่าววงในสโมสร insisted ก็คือยืนยันนะครับว่า ตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่ได้รับการติดต่อใดๆมาจากเรอัลมาดริดทั้งนั้น for now at least คือตอนนี้เป็นอย่างน้อยคือยังไม่มีมาดริดติดต่อมา แต่คำถามที่ว่า เฮ้ยแล้วสุดท้ายมาดริด สนร็อบโบ้จริงไหมเนี่ย ไอ้คำถามนี้ก็ตอบยาก เพราะว่ามาดริดอาจจะสนจริงก็ได้ มันต้องแยกฝั่งนะมาดริดเขาอาจจะสนร็อบโบ้จริงก็ได้อาจจะมองเป็นหนึ่งในทางเลือกแบ็กซ้าย จริงๆก็ได้ แต่ในฝั่งลิเวอร์พูลตอนนี้เขาก็บอกได้แค่ว่ายังไม่มีข้อเสนอที่ยื่นเข้ามานะครับปัจจุบันนักเตะเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลถึงปี 2026 นะครับร็อบโบ้เนี่ยสัญญาเหลือ3ปีสัญญาเหลือไม่น้อย แล้วก็แต่ทีโอสควายก็เขียนแสดงความเห็นไว้น่าสนใจอย่างหนึ่งว่า จริงๆเนี่ยการขายนักเตะปัจจุบันร็อบโบ้อายุ29แล้วนะ29ปีแล้วถ้าขายนักเตะอายุ29ปีได้สัก40ล้านปอนด์บวกเนี่ยถ้าเป็นบางทีมเขาก็จะทำนะขายแล้วนำเงินตรงนั้นมาซื้อตัวใหม่หรือมาแบบหมุนเวียนอะไรอย่างเงี้ย แต่กับนโยบายลิเวอร์พูลปัจจุบันที่เราเห็นเลยว่าแบบ มักจะเน้นปล่อยฟรีอ่ะ ยิ่งถ้าเป็นนักเตะที่รักมากๆนักเตะที่เป็นที่รักของแฟนบอลเงี้ยคือเก็บไว้จนหมดสัญญาดีกว่าที่จะปล่อยอ่ะ นึกภาพออกไหม เราเห็นอย่างปีนี้ปล่อยฟรี4คน ปีก่อนๆก็มักจะมีปีละคนปีละคนอดัมลาลาน่าบ้าง ไวนาดุมบ้างอะไรบ้างที่ปล่อยฟรีซึ่งเขามองว่าลิเวอร์พูลไม่น่าที่จะมองเงิน40ล้านมากไปกว่าการที่จะเก็บนักเตะระดับตำนานแบบนี้ไว้ใช้งานมากกว่า ซึ่งผมเองก็เห็นด้วยในมุมนี้ว่าผมว่าลิเวอร์พูลก็ไม่น่าปล่อย ร็อบโบ้แล้วจะไปหาคนมาแทนร็อบโบ้มันไม่ง่ายนะคนที่จะแบบฝีเท้าระดับร็อบโบ้ถูกไหม แล้วก็ อีกเรื่องนึง คือผมมองว่า มันไม่คุ้มเสี่ยงกับการปล่อยร็อบโบ้นะ ซิมิการ์ดก็ยังเล่นได้ไม่เท่าร็อบโบ้ ใช่ไหม นั่นแหละครับผมก็เลยรู้สึกว่า ลิเวอร์พูลเก็บไว้แน่แล้วยิ่งร็อบโบ้เนี่ยเจอร์เก้นคล็อปน่าจะรักมากๆแน่นอนนะผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่ปล่อย ไม่มีเหตุผลที่ลิเวอร์พูลจะต้องปล่อยนะ เรื่องเทรนต์อาร์โนลด์สั้นๆครับก็คือล่าสุดก็อย่างที่นะ confirm แล้วว่าจะถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษแน่ๆในรอบนี้นะฮะ จะไปร่วมทีมชาติอังกฤษนะครับหลังจบซีซั่นไปเล่นในฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีก ประมาณ2เกม2เกมนะ ส่วนมิลเนอร์อย่างที่เราทราบว่าก็นะอำลาลิเวอร์พูลเหมือนกันก็มีบทความจากทาง The Athletic UK โดยนักข่าว คีวาโอนิวนะฮะโดยคีวาโอนิวเนี่ยก็ เขียนโอ้โหชื่นชมแน่นอนเราชื่นชมกันไปหมดแล้วล่ะแต่ผมอยากให้ดูอันนี้มากกว่าสีสันดี โอ้โหเจมส์มิลเนอร์ touch map คือการสัมผัสบอลจุดที่สัมผัสบอลนะ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูล ปี 2015 8 ปี 8 ปีของมิลเนอร์ โอ้โหสัมผัสบอลแม่งทุกที่ในสนามแดงเถือกไปหมด ทั้งประตูฝั่งตัวเองทั้งประตูฝั่งตรงข้าม ไปมาทุกที่แล้วจริงๆสำหรับจ่าเจมิลเนอร์ heat map นี้โอ้โหสุดยอดมาก นะครับ ส่วนฟิมิโน่เอง ย้อนกลับไปเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วมีงานปาร์ตี้ฉลอง อำลาฟิมิโน่ใช่ไหมฮะซึ่งฟิมิโน่เนี่ยก็ได้มีการทำของขวัญ200 ชิ้น gift box ของขวัญ200 ชิ้นเป็นของขวัญที่เป็นแบบคอลเลกชันนะฟิมิโน่เนี่ยเปิดให้ดู ข้างในมีเป็นแบบนี่เป็นภาพเป็นเสื้อ เป็นน้ำหอมเป็นอะไรไม่รู้แบบเป็นของขวัญให้กับแล้วก็เสื้อมีลายเซ็นด้วยนี่ ฟิมิโน่ ของขวัญเนี่ย200 ชิ้นมอบให้กับใครบ้าง มอบให้กับแขกที่มางานในวันนั้น นะพนักงาน employees นะครับ teammate ก็คือเพื่อนร่วมทีม friend ก็คือเพื่อนจริงๆครอบครัว ซึ่งตรงนี้เนี่ยคลิปนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กนักข่าวสายฟุตบอลเยอรมันเขาถูกเชิญไปงานนี้ด้วยแสดงว่าแพทเทนเบิร์กจะได้ ไอ้กล่องนี้ด้วยนะ แพทเทนเบิร์กสนิทไม่สนิทแล้วก็คิดดูแล้วกันนะว่าสนิทกับฟิมิโน่ประมาณนี้เลยนะฮะ ทิ้งท้าย นะครับโซบอสไลน์สั้นๆเลยให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเขาชอบเจอร์เกนคล็อปมากในฐานะคนมนุษย์เนี่ยเจอร์เกนคล็อปคือคนที่สามารถสร้าง inspire สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเตะ ในทีมในแต่ละสถานการณ์กลับมาได้เขาคือหนึ่งในโค้ชที่ดีที่สุดในโลกในสายตาเขาชื่นชมคล็อปมากๆสำหรับโซบอสไลน์และหลายคนก็ชื่นชอบแต่ลิเวอร์พูลไม่มีข่าวเลยสิช่วงนี้นะก็ เป็นบทสัมภาษณ์ที่นำมาฝากเป็นสีสันเฉยๆนะครับวันนี้หมดเวลานะครับใครที่ชื่นชอบกันนะครับกดไลค์นะฮะกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้สามารถกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องทางโคตรแอ็คอีกหนึ่งช่องทางได้ด้วยเช่นกัน นะครับและกด Subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยมุ่งหน้าสู่300,000 sub ไปด้วยกันวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ